สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับพี่ Yada ค่ะ ช่วงคน Cool Cool ค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่บีนะคะ คนไทยในบริสเบนหลาย ๆ คนจะรู้จักมากที่ร้านไทยนิรมิตนะคะ แนะนำตัวเองหน่อยนึงจ้า
ค่ะ ชื่อวรัญญาขออภัทนะคะ เป็นเด็กเด็กกรุงเทพ แล้วก็มาเรียนต่อ
ที่บริสเบน
ที่บริสเบนก็ปี สองพันแปด สิบสาม ปีแล้วเนาะ
จากเมืองไทยแล้วก็มาเป็นนักเรียนก่อนเริ่มต้นที่นี่ก็คือมาเรียนหนังสือ
ค่ะ เริ่มจากเรียนภาษาค่ะ ตอนแรกอะค่ะจะไปเยอรมัน
เอ้า
เพราะว่ามีสองประเทศที่มีญาติอยู่ ทีนี้เยอรมันเนี่ยหนาวไป แล้วไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง ไม่ตอบโจทย์ ก็เลยงั้นขอคุณแม่มาออสเตรเลียละกันก็ที่เลือกบริสเบนก็เพราะว่าเพื่อนคุณแม่อยู่ที่นี่
อ่ะ
แม่ไว้ใจที่ที่ลูกแบบมาต่างแดน
อ่าก็เลยอยาก
เราก็ยังมีคนรู้จักอยู่บ้าง
ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็จะได้ติดต่อใครได้
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นบริสเบนที่นะคะ
บริสเบนค่ะ
ครั้งแรกที่จะมาตั้งใจว่าจะมานานขนาดไหนคะ
หกเดือน <laughs> ก่อนที่เราจะมาเราไม่รู้ว่าออสเตรเลียเป็นยังไงเป็นแบบไหนจะอยู่ได้ไหม
อื ม
แต่พอมาแล้วเราได้เจอโอกาสที่ดี ได้เจอคนที่ดีดี
อืม
เรามองเห็นแล้วว่าเราน่าจะอยู่ที่นี่แหละ เพราะตอนนั้นเนี่ยยังคิดอยู่เลยว่า เออ ถ้ามาออสเตรเลียแล้วมันไม่ work หกเดือนที่เราอยู่เนี่ย เราอาจจะย้ายกลับไปเยอรมัน แต่พออยู่แล้วก็หลงรักบริสเบน
บริสเบนนี่ค่อนข้างเงียบถ้าเทียบกับซิดนีย์เมลเบิร์น
แล้วคนใจดี ฝรั่งที่นี่ใจดี พอยหลักของผมเนี่ยก็คือมองแล้วว่าโอกาสของลูกสองคนขอ่งเรา
อา คือมีลูกอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็มาเรียน่ต่อแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ด้วยกระแสที่มันมีคนพูดถึงเยอะมากเลยนะคะเรื่องยกย้ายประเทศว่าอยากมาเรียนเพื่อเป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่
ใช ค่ะ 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 ถ้าคนที่เป็นแม่จะรู้เลยว่าสิ่งที่เราโฟกัสที่สุดในชีวิตคือลูก เราจะให้ความสำคัญตรงนั้นที่สุด แต่ว่าเราอะต้องมาอยู่ก่อน เราต้องมาสำรวจ แล้วเราก็ต้องรู้ว่าเรายืนได้แข็งแรงแล้ว แล้วเราพาลูกมาใช่
ค่อยๆเอาเข้ามาอ่า โอเค
อันนี้คือเป็นโอกาสทางการศึกษาของลูกที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
แล้วพอมาบริสเบนเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีโอกาสมันการศึกษามันดีแล้วเรียนอะไรต่อคะ
เรียนเป็นวิชาชีพที่สามารถจะเอามาใช้ในชีวิตจริงเราได้ ต้องบอกก่อนเลยว่าเราไม่ใช่เด็กนักศึกษาที่ยังไม่มีครอบครัว
อืมอืม
เรามาเป็น situation ที่ single mom
อ่า
เราก็ต้องคิดแล้วว่าอะไรที่เราจะยืนเร็วที่สุด ลูกเราโตขึ้นทุกวัน เราไม่อยากจากเขานานขนาดนั้นใช่
จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆอะค่ะ
เราก็เลือกเรียน business เลือกที่มันตอบโจทย์เราเลย
เหมือนคิดว่าเฮ้ยอันไหนที่มันจะได้แบบโอกาสที่ดีที่สุดเราก็เลือกสาขานั้นเลยเออ
ค่ะ ใช่ เลือกเลยเลือกเลยค่ะ
แล้วยังไงจับพลัดจับผลูมาเป็นไทยนิรมิตค่ะ
ร้านนี้ลูกค้าจะชอบถามว่าไทยเนรมิตหมายความว่าอะไรเราก็จะบอกว่ามันเป็นความฝันของฉัน
อ่ะ
มันเป็นความฝันที่เนรมิตแล้วมันเป็นจริง ปุ่มเลือกโลโก้เป็นนางฟ้าประทานพร ความฝันของเราในวัยเด็กว่าเราอยากมีร้านอาหารที่อยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
ไม่ใช่ร้านที่เมืองไทยด้วย
มีคนพูดให้ฟังเยอะมากว่าพี่บุ๋มเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยู่ร้านตลอดเวลาเลย
ค่ะ ตอนที่ปุ่มมาถึงที่เนี่ยค่ะปุ่มอยู่กับ
อ่า
host แต่วันแรกที่มาเนี่ยขอ host เดินไปแถวเนี้ย
ละแวกนี้เลยเหรอคะ
ชัดเจนเท่านี้ ไม่ใช่ที่นี่นะคะ ก็เดินสำรวจว่ามีร้านอาหารไทยไหม เราอยากจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของ เราอยากจะไปหางานทำแล้วเหมือนกับเขาก็สัมภาษณ์เราตามปกติเนี่ยแหละ เราก็บอกความจริงเขาทุกอย่างตั้งแต่วันนั้นไม่เคยมีคำว่าโกหก แล้วเราก็ชัดเจนว่าหนูอยากเปิดร้านอาหาร
อ๋อ ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงออสเตรเลีย
ใช่ มีอะไรสอนหนูนะคะ
ว้าว อ่า
บอกหนูหน่อย
แล้วเริ่มทำอะไรในร้านอาหารคะพอเข้าไปถึงอ๋อ
เด็กเสิร์ฟค่ะบางทีก็ไปล้างแก้วช่วยเขาในครัวบ้าง
ในพี่งั้นพี่ถามบุ๋มหน่อยตอนที่บุ๋มมาภาษาบุ๋มโอเคยังไงบ้างเนี่ยมาถึงก็
ก็เรียนภาษามาก่อนด้วยแล้วเป็นคนชอบภาษา
อ๋อมีการเตรียมตัวเตรียมตัวมาจากเมืองไทยนิดนึงเพราะเห็นว่ามาถึงได้เป็นเด็กเสิร์ฟก็ต้องใช้ภาษาเลยทันทีไงอืม
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่แล้วเราอ่ะเป็นคนไม่กลัวคน
อ่าเราได้ศึกษามาก่อนไหมว่าเฮ้ยออสเตรเลียมันน่าจะมีโอกาสอะ
ก็อ่าน ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่ได้ชัดเจนเหมือนสมัยนี้เนาะ
อ่า
ซื้อหนังสือมันอ่านเป็นประสบการณ์ของคนอื่นที่เขาเขียนไว้ หรือเป็นหนังสือที่การท่องเที่ยวเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่านเป็นไกด์ให้กับตัวเอง
เฮ้ยเรามีความฝันที่ชัดเจนแล้วพอไปเริ่มทำงานในร้านอาหารเริ่มรู้สึกว่าชอบจริงๆแล้ว
ชอบมาก
เอาชอบมาก
ถึงต้องใช้คำว่ากระหื่นกระหายในอาชีพมากอยากจะคิดเมนู
อยากทำ
แต่ในการคิดเมนูเนี่ยเราก็ต้องอาศัยความร่วมมือของทีมเราด้วย เออเราคิดมาแล้วเนี่ยโอเคไหมถ้ายุ่งมากไปเมนูยากๆบางทีมันไม่ตอบโจทย์
อืม
ทุกๆวันจะตื่นเต้นที่จะมาเจอลูกค้า อยากจะมาเล่นกับลูกน้อง
มีคนเล่าให้ฟังว่าถ้ามาร้านไทยมันจะเจอพี่บีแบบคอยคุยกับลูกค้าลูกค้าเขาก็จะรู้สึกเหมือนแบบ happy ที่ได้เจอกับเจ้าของร้านแล้วก็มันเป็นการควบคุมอาหารทุกอย่างให้ออกมาแบบอย่างที่พี่เนรมิตตัวเองขึ้นมาจริงๆแล้วใครเป็นคนดีไซน์เมนูต่างๆเพราะว่าอาหารของที่นี่เขาสวยงามมาก
คุยกับทีม ก็ต้องให้เครดิตทุกๆคนเนาะ เราอ่ะจะเป็นคนสรรหา เดี๋ยวนี้ Google มันเยอะ เดี๋ยว YouTube ก็เยอะ เราก็จะดูทำการบ้านของเรามาก่อน แล้วก็แคปแคปไว้ เราก็ไปหาสูตรด้วย แล้วเราก็มาคุยกับเชฟ ถ้าเชฟเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เราก็เอออย่างนี้ไหม เหมือนช่วยกัน
อ่า
เราก็รับฟังเขา แล้วก็มาอยู่ตรงกลาง อันนี้แหละ
โฟกัสมันที่ร้านอาหารเลือกพื้นที่เพราะแถวนี้ area ดีมาก
จริงๆ ปุ่มจะบอกเลยว่าไม่ทราบเลยว่าที่นี่คืออะไร เริ่มย้อนกลับไปก่อนว่าตอนเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย ปุ่มมาทำสามร้าน
อืม
แล้วแต่ละร้านนะ process ไม่เหมือนกันเลย จะเป็นร้าน
อื
fine dine-in ร้าน
ม
take away อย่างเดียว แล้วก็ร้านกลางๆ คือเราอยากเรียนรู้ เราอยากหาประสบการณ์
อืมจะได้เห็นความแตกต่างของแต่ละร้านโอเค
ใช่ ให้ได้มากที่สุด แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานกับโรงพยาบาล เราอยากไปเรียนรู้ว่าระบบทำงานของฝรั่งอ่ะ เขาทำกันแบบไหน ถ้าเรามามีองค์กรของเราเองอ่ะ เด็กหรือลูกน้องบางทีเขาก็ไปทำงานกับฝรั่ง ถ้าเราไม่ทำมาก่อน เราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาบอกว่าเจ้านายไม่รู้เรื่อง เราอยากที่จะมีประสบการณ์ไปซะทุกอย่างเลย ก็ไปอยู่ตรงนั้นสองปี แล้วก็ถึงจะได้มาอยู่ที่นี่ แล้วตรงนี้เป็น suburb ที่ไม่รู้เรื่องเลย ต้องขอบคุณรุ่นน้อง
มีคนแนะนำ
มีรุ่นน้องบอกว่าร้านเนี้ยค่ะ เขาจะเซ้ง แล้วเราก็แบบโอเค
มาดู
ก็ตอนนั้นก็ขอ manager ที่โรงพยาบาล เขาก็เอ็นดูเรา แล้วเราอยู่กับเขามาสองปี คนไทยทำงานเก่งเขา
ใครๆก็รักคนไทย
คนไทย คนไทยจะแบบอึดไง เขาก็จะรัก แล้วเราก็บอกว่าเราขอแบบ เรายังไม่มั่นใจว่าเราจะมาเปิดร้านเนี่ย แล้วเราจะประสบความสำเร็จไหม เป็นปกติของทุกคนในที่จะกลัวในการที่จะแบบก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
เปลี่ยนสายด้วยอันนี้เองด้วย
เปลี่ยนสายเรายัง secure รายได้เราอยู่นะ เพราะเราเป็น full time แล้วตอนนั้น เขาก็บอก you ทำได้ you โฟกัสไปเลยวิยา
เพราะเขาเห็นแหละเขาต้องเห็นอะไรในตัวเราอ่ะ
เขาคงไม่อยากให้เราอะจับสองทางแล้วเราอะไปพุ่งไปซะทีเดียว พอรุ่นน้องแนะนำแล้วเราก็ตัดสินใจแบบอ่ะร้านนี้แหละ ซื้อเลย ท่ามกลางความมืด ถ้าคุณ Yada มาคุณ Yada จะรู้ว่ามันมืดไปหมดเลย แล้วทุกคนอะเพื่อนๆฝรั่งเขาก็บอกว่าทำไมมันมืดไปหมดเลยอย่างนี้ แต่เราก็บอกไม่เป็นไร ฉันจะเริ่มความฝันที่นี่แหละ
สมกับคำว่าไทยเนรมิตคือเนรมิตร้านใหม่ขึ้นมาแล้วคิดยังไงถึงไม่ต้องเป็นอาหารไทยล่ะ
อาหารไทยอร่อยที่สุดแล้ว ถ้าถามผมนะ ผมเป็นหนึ่งคนที่ทานอาหารข้างนอกบ้านบ่อยมาก เป็นคนชอบทานตั้งแต่เด็ก ถ้าอยู่เมืองไทยก็ทานทุกร้านที่เขาว่าดี แล้วอยู่ที่นี่ก็เช็คอินทุกที่ที่ว่าอร่อยเหมือนกัน
อืมอืม
อิตาเลียน ญี่ปุ่น จีน แต่สุดท้ายแล้วอาหารไทยตอบโจทย์เราที่สุด
อ่าฮะ
แล้วก็อยากให้ฝรั่งอ่ะเขาชื่นชมกับอาหารที่มันอร่อยขนาดเนี้ย
จะบอกว่าร้านนี้เขาติด top สิบ อาหารไทยในบริสเบนอยู่แล้วต้องมา Check-in หลังจากที่เราเปิดมาสิบปีเนี่ยเราคิดว่าเทรนด์อาหารไทยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าลูกค้าเหนียวแน่นนะ สิบปีอ่ะผมอะเห็นพัฒนาการเยอะนะเห็นตั้งแต่เด็กอะเนาะ
เติมที่เข้ามา
เอามาเป็นครอบครัว ลูกเขาอะห้าขวบ จนลูกเขาสิบห้า ถ้าเจอลูกเขายี่สิบนะตอนนั้น
อืม
ตอนนี้ลูกเขามีครอบครัวแล้ว
เออเหมือนเป็นครอบครัวเราเลยเนาะถ้าอย่างเงี้ย
ลูกค้า ใช่แล้วก็ตั้งแต่ลูกค้าที่ยังมีชีวิตอยู่จนลูกค้าเสียชีวิต
อ๋ออยู่มานาน
อันนั้นเราก็เศร้า คือเห็นมาตลอด
ที่คนหลายๆเขาบอกว่าทำด้วย passion เนี่ยนี่คือชัดเจนมากเรา passion เรื่องอาหารเรื่องการดูแลลูกค้า
จะมีเรื่องนึงที่ที่ชัดเจนมากก็คือหลังจากเราเปิดมาสักพักแล้ว แล้วร้านเริ่มเป็นที่รู้จักตามห้างอะค่ะ เขาจะมาเชิญให้เราอะไปเปิดสาขา
อ๋อ
แล้วเราบอกว่าเราไม่ไป ถ้าเราไปอะ quality ตรงนี้จะ drop แล้วมันเป็น location ที่ไม่ได้อยู่ในห้าง เพราะฉะนั้นคนที่มาคือลูกค้า royalty จริงๆ ที่อยากจะมา มากันหนึ่งชั่วโมงขับมา สองชั่วโมงขับมา เรารู้สึกว่าถ้าเขามาแล้วเขา
ไม่ได้อย่างที่เขาตั้งใจ
เรา เราก็ไม่รู้ว่าเขาคาดหวังอะไรนะ แต่ว่าเราก็อยากทำให้ดีที่สุด
แล้วนอกจากลูกค้าที่ใส่ใจขนาดนี้แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งสำหรับน้องๆที่มาอยู่ที่นี่ก็คือพนักงานน้องๆคนไทยที่มาทำงานด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ผมเชื่อว่าการที่ staff เราทีมงานเราจะทำอาหารออกมาอร่อย หรือพนักงานหน้าบ้านจะต้อนรับลูกค้าอย่างมีความสุข มันอยู่ข้างในเขา
อืม
เขาต้องมีความสุข ผมจะต้องมาคุยกับเขา สวัสดีค่ะเชฟ สวัสดีค่ะทุกคน บิวก่อน
ดีจังเลย
บิวอารมณ์กันก่อน ก็เริ่มถามกันสารทุกข์สุขดิบ
เราใส่ใจให้เขาแล้วเขารับรู้แล้วเขาก็มาใส่ใจให้กับลูกค้าใส่
มันออกมาเองมันจะออกมาเองโดยธรรมชาติ
อะไรให้เขา
เพราะบางทีอะไรลึกๆของแต่ละคนที่เขาเจอในแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน บางทีอาจจะเศร้า บางทีอาจจะแย่ เราอยากให้เขามีความสุข เราอยากให้สิ่งที่เรามอบให้เขาอะแล้วเขาไปเผื่อแผ่ลูกค้า
อืม
ผมจะไม่เคยดุเด็กตอนทำงาน
ส่วนใหญ่แล้ว อ่า
เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ดูจากน้องๆทำงานทุกคนก็แบบมีความกระตือรือร้นอยากทำงานเพราะว่าเราใส่ใจให้เขาก่อน
บอกน้องๆเสมอว่าเหมือนเรามาเล่นกัน พอเบรกเราก็ทำอาหารทานกัน
แล้วน้องบุ๋มคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องอาหารไทยในออสเตรเลียคะตอนนี้มันโตมากเลยนะ
คือที่ผมว่าโตอ่ะด้วยว่าจากแต่ก่อนบริสเบนอ่ะเป็นเมืองเงียบๆ เป็นเมืองที่มีแต่ฝรั่ง คนไทยยังไม่เยอะ แต่ว่าช่วง ห้า ปีหลังมาเนี่ยค่ะ คนจากเมืองใหญ่ๆอะค่ะ เขาอยากจะเปลี่ยนสถานที่อยู่ เริ่มมาอยู่บริสเบนกันมากขึ้น เขาก็นำพาความเจริญอะมาสู่บริสเบนด้วย จากตอนแรกเลยทำไมผมถึงโฟกัสที่อาหารไทยจริงๆ เพราะว่า area เนี้ยค่ะ มันเป็น area ที่ลูกค้าฝรั่งลูกเดินทางไปประเทศไทยบ่อยมาก เขาอยู่จนแบบเขารู้ว่าเนี่ยไม่ใช่อาหารไทย อยู่หลอกฉันไม่ได้ ฉันกินแบบนี้ที่เมืองไทย ก็เลยทำให้ผมอะเริ่มที่จะทำอาหารแบบไทยจริงๆ ไม่ใช่แบบเป็นแค่อาหารไทยออสซี่
คือทุกคนที่อยู่แถวนี้เขารู้จักอาหารไทยผัดกะเพรามันต้องผัดกะเพราแบบนี้นะคนก็เลยรู้จัก
ค่ะแต่ก็ยังจะเน้นความรสชาติกลาง กลางแต่อร่อย ไทยแท้แต่อร่อย ไม่ได้ทาน
อ่าจัดจ้าน
จัดจัดจ้านมากค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งแอบถามน้องพนักงานว่าอาหารไทยที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วสไตล์ก็คือเป็นไทยภาคกลางแหละ
ค่ะ
ที่แบบเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติแล้วเพราะคนที่นี่เวลาเขาชอบอะไรเขาก็จะกินแบบเดิมไหม
ค่ะ เรา เหมือนเราผมไปร้านญี่ปุ่นก็จะกินเหมือนเดิม ลูกค้ามา chicken ผัดไทย ข้าวผัดไก่ก็จะมาทานเดิมๆ
คืออะไรที่เขากินที่เมืองไทยพอมากินที่นี่เขาอาจจะแบบหายคิดถึงแล้วกันอยากให้น้องบุ๋มเนี่ยแชร์นะคะชีวิตไลฟ์สไตล์ของที่นี่ที่ถ้าจะต้องมาอยู่ที่นี่จริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าใครที่กำลังมองหาประเทศสักประเทศหนึ่ง
ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยใครๆก็อยากจะโยกย้ายประเทศ
โยกย้ายใช่ไหม ก็ถ้าสำหรับปุ่มปุ่มก็ให้
ในสายตา สิบกว่าปีที่ผ่านมา
ให้คะแนนสิบสิบเหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยอากาศคล้ายๆบ้านเรา แล้วก็ยังมีความหนาวหน่อยๆในหน้าหนาวเนาะ ให้เราได้พอเอาเสื้อโค้ทสวยๆมาใส่
อืม
ใส่บูทบ้างในบางวันที่มันหนาวจัดๆ มีแสงแดด มีความอบอุ่น แล้วก็ความปลอดภัย ต้องใช้คำว่าบริสเบนที่ปุ่มได้รู้จัก คนบริสเบนจะแบบ
ง่ายๆคนจะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะมาเดินเล่น
ยังมีความสบายๆ
แล้วเขาจะ friendly แบบถ้าเจอกันเดินสวนกันเขาก็จะ say hello ละ
ใช่ ปุ่มอะไปเข้าห้องน้ำที่ห้าง แล้วคุณป้าหันมา ยูว่าไหมกระจกในห้างมันสวยกว่าที่บ้านเนาะ คือเขาอะไม่รู้จักเรา เราก็ไม่รู้จักเขา แต่เขาอะทักเราคุยกับเรา เรามีความสุขนะในการที่ใช้ชีวิตแบบแบบเนี้ย
งั้นสุดท้ายแล้วอยากให้สำหรับเด็กรุ่นใหม่ถ้าเขาอยากมา
ทำได้ทุกอย่างทำได้หมดถ้าเราคิดจะทำ Dream and do it อันเนี้ยจะบอกน้องเสมอทุกคนเลยว่าถ้าคุณฝันคุณฝันได้แต่ถ้าคุณไม่ทำมันจะไม่เกิดในการวางแผนชีวิตอ่ะจะทำให้เราอ่ะโฟกัสไปให้มันถึงจุดหมายที่เราคิดว่าเราจะไปอย่ายอมแพ้คืออุปสรรคอะเป็นเรื่องปกติมากเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดมันเกิดขึ้นได้และมันก็จะเกิดขึ้นเสมอๆในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นยอมรับแล้วก็แก้ไขแล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่แค่นั้นเองค่ะ
อืม ยอมแพ้ อืม อืม คือแบบมันไม่ได้ยากเลย
ใช่ คือทุกวันนี้ก็ยังเจออุปสรรคซึ่งมองว่าเป็นเรื่องธรรมดามาท้าทายเราทำให้เราอะตื่นเต้นทุกวันแต่ว่าไม่ต้องมาบ่อยๆก็ดีมันไม่มีชีวิตไหนที่จะมีแต่ความสุขมันไม่มีชีวิตไหนที่จะแบบสวยงาม
อ่า ขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้เป็นข้อมูลที่ดีๆมากๆเลยแล้วขอบคุณที่เอามาแชร์กันนะคะสำหรับเรื่องนี้ว่าให้น้องๆหลายๆคนที่อยากจะมาที่ออสเตรเลียแล้วเขามีกำลังใจที่อยากจะมาทำแล้วก็ลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่หรือสำหรับน้องๆที่กำลังเพิ่งเรียนจบแล้วยังไม่รู้จะทำอะไรลองมาแล้วตั้งเป้าแล้วก็ความสำเร็จไม่ได้ยากเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Dream and do it นะคะอย่างที่พี่บุ๋มฝากไว้วันนี้ขอบคุณมากเลยจ้ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ